นี่แหละ บางคนแข็งแรงบางคนเล็กๆ ตัวเล็กแต่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือการเปรียบคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะทับหลังคาบ้านเรือนนะคะนะอันนี้คือพี่แจ่มมาถ่ายให้ดูนี่คือบ้านน้องชาย ต้นมะขามเทศก็ล้มทับล้ม ล้มค่ะล้มเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝนก็จะตกธรรมชาติ ฝนตกชุก ดินก็จะนิ่ม พอดินนิ่มปุ๊บ ต้นไม้ก็ใหญ่ ๆ ก็ล้มได้ธรรมชาติ ฝนตกชุก ดินก็จะนิ่ม พอดินนิ่มปุ๊บ ต้นไม้ก็ใหญ่ ๆ ก็ล้มได้จะซุเนาะซุเสร็จมันก็จะเก็บภาพบรรยากาศก็เปรียบเทียบกับคนเราก็ได้เหมือนกันค่ะ บางทีต้นไม้เล็กๆ บางทียังแข็งแรงกว่าเลยเราดูค่ะอากาศที่ล้มแล้วนะคะนี่ล้มแล้ว ล้มแล้วมาให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าธรรมชาติก็จะมีหลังคาบ้านด้วย เนี่ยก็คือมันเป็นธรรมชาติเนาะมีทั้งสวยงาม เราก็ต้องระวัง <laughs> อันตรายก็มีคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะเทียบนะคะ ดู อันเนี้ย ต้นมะรุมนะ ต้นใหญ่ ๆ ก็ตายแล้ว แต่เหลือแต่เทียบนะคะ ดู อันเนี้ย ต้นมะรุมนะ ต้นใหญ่ ๆ ก็ตายแล้ว แต่เหลือแต่นะคะ ไว้เก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะคะเนี่ยพาดไป ก็จะเป็นคอกวัวด้วย ต้นไม้ใหญ่ ๆ ก็ใช่ว่าจะมันก็จะให้ว่าจะรากแข็งแรงเสมอไปนะคะล้มล้มค่ะล้มเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝนก็จะตกคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะ นี่แหละ บางคนแข็งแรงบางคนเล็กๆ ตัวเล็กแต่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือการเปรียบนะคะ ไว้เก็บน้ำไว้ใช้ ยามหน้าแล้งนะคะเนี่ยพาดไป ก็จะเป็นคอกวัวด้วย ธรรมชาติ ฝนตกชุก ดินก็จะนิ่ม พอดินนิ่มปุ๊บ ต้นไม้ก็ใหญ่ ๆ ก็ล้มได้ ล้ม ล้มค่ะล้มเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝนก็จะตกมีทั้งสวยงาม เราก็ต้องระวัง <laughs> อันตรายก็มี อากาศ ที่ล้มแล้วนะคะนี่ล้มแล้ว ล้มแล้วมาให้ทุกคน ได้เห็นเนาะ ว่าธรรมชาติก็จะมีอยู่3 วัน เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ทำให้ต้นไม้นะคะรากไหนที่ไม่แข็งแรง ต้นไหนที่รากไม่แข็งแรงก็จะตกก็จะล้มนะคะ เนี่ย ล้ม ตก ก็ตกไม่หนัก แต่เมื่อวานนี้ตกหนัก ฝนก่อนหน้านั้น3 วันฝนก็จะตกแบบปอแปะปอแปะทั้งวันทั้งคืน ค่ะ แต่เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ต้นไม้ ที่รากไม่แน่น ดินไม่แน่นก็จะล้มคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะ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 ทั้งวันทั้งคืน ค่ะ แต่เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก ต้นไม้ ที่รากไม่แน่น ดินไม่แน่นก็จะล้มล้ม ล้มค่ะล้มเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝนก็จะตก เนี่ยล้มทับโอ่งน้ำ เนี่ยล้มทับโอ่งน้ำ เนี่ยเหลือแต่ที่ต้นที่เป็นก้านๆ <laughs> ยังอยู่เห็นไหมนะ ต้นใหญ่ใช่ว่าจะแข็งแรงเสมอไป นี่แหละ บางคนแข็งแรงบางคนเล็กๆ ตัวเล็กแต่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือการเปรียบดูนะ ใช่ เก็บภาพบรรยากาศ ล้มทับนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณ ต้นไม้ไหนที่รากไม่แข็งแรงนะคะ ดินมันก็นะคะไว้เก็บน้ำ ไว้ใช้ ยามหน้าแล้งนะคะเนี่ยพาดไป ก็จะเป็นคอกวัวด้วย ล้ม ล้มค่ะล้มเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝนก็จะตก ก็ตกไม่หนัก แต่เมื่อวานนี้ตกหนัก ฝนก่อนหน้านั้น3 วันฝนก็จะตกแบบคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ลมทับบ้าน หลังคาบ้านน้องชายค่ะ นี่คือต้นมะขามเทศนะคะ เนี่ยเหลือแต่ที่ต้นที่เป็นก้านๆ <laughs> ยังอยู่เห็นไหมเนี่ยต้นใหญ่ใช่ว่าจะแข็งแรงเสมอไป จะซุเนาะ ซุเสร็จมันก็จะหลังคาบ้านด้วย เนี่ยก็คือมันเป็นธรรมชาติเนาะจะซุเนาะ ซุเสร็จมันก็จะ นี่แหละ บางคนแข็งแรงบางคนเล็กๆ ตัวเล็กแต่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือการเปรียบธรรมชาติ ฝนตกชุก ดินก็จะนิ่ม พอดินนิ่มปุ๊บ ต้นไม้ก็ใหญ่ ๆ ก็ล้มได้ ล้ม ล้มค่ะล้มเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝนก็จะตก ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ค่ะ เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ ไว้เก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะคะเนี่ยพาดไป ก็จะเป็นคอกวัวด้วยคลิปนี้นะคะ พี่จำจะพามาดู เมื่อวานนี้ฝนตกลมแรงนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ลงเม็ดปอแปะปอแปะใหญ่ ๆ ก็ใช่ว่าจะเขาใช่ว่าจะล้มไม่เป็นเนาะค่ะดูนะใหญ่ ๆ ก็ใช่ว่าจะเขาใช่ว่าจะล้มไม่เป็นเนาะค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ล้มทับบ้าน หลังคาบ้านน้องชายค่ะ นี่คือต้นมะขามเทศนะคะ นี่แหละ บางคนแข็งแรงบางคนเล็กๆ ตัวเล็กแต่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือการเปรียบมีทั้งสวยงาม เราก็ต้องระวัง <laughs> อันตรายก็มีเนี่ยเหลือแต่ที่ต้นที่เป็นก้านๆ <laughs> ยังอยู่เห็นไหมเนี่ยต้นใหญ่ใช่ว่าจะแข็งแรงเสมอไป สู้ต้นเล็กๆก็ไม่ได้เหมือนคนก็เหมือนกันเห็นเขามีรากฐานดีไม่ เก็บภาพบรรยากาศที่ล้มแล้วนะคะนี่ล้มแล้ว ล้มแล้วมาให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าธรรมชาติก็จะมี นี่แหละ บางคนแข็งแรงบางคนเล็กๆ ตัวเล็กแต่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่ๆเนาะอันนี้คือการเปรียบทับ